สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ ประดิษฐ์นะฮะรถยนต์นะฮะออกแบบรถยนต์ออกแบบยานพาหนะที่มีสี่ล้อ ออกแบบยานพาหนะ ล้อเลื่อนลากเข็น รถเทรลเลอร์ลากจูงนะฮะ คือให้มองง่ายๆว่าทุกอย่าง จำเป็นต้องเกิดขึ้นจากคาน นะฮะ ก็คือคานไม้คานเรานี่แหละ นะฮะ คืออย่าไปมองยากไม้คานจะมีทั้ง ที่เราแบกสัมภาระเนี่ย นะฮะ มันจะมีจุด A กับจุด B แหมอะไรวิชาเกินตลอดไม่อธิบายสักที ทำไมอะไรจะต้อง A จะต้อง B ตลอดนะฮะ อันนี้ A อันนี้ B อ่า คือในโลกเนี้ยมันจะต้องมี A แล้วก็ B แล้วก็ C แล้วก็ไปเรื่อยๆแต่ละจุด คือถ้ามันจุด A อย่างเดียวก็คือจุดเฉยๆเนี่ย เนี่ยจุดแบบเนี้ย เนี่ยจุดอย่างเงี้ยนั่นคือ A อย่างเดียวคือจุด เหมือนพิกเซลอ่ะ เหมือนศูนย์น่ะ นะฮะก็คือศูนย์กับหนึ่ง อันนั้นหนึ่งบิต นะฮะ ก็คือให้มองว่า ถ้ามีคาน มันจะมีน้ำหนักที่ ตรงนี้กับตรงนี้โหนกันอยู่ นะฮะ ก็คือน้ำหนักตรงนี้โหนน้ำหนักตรงนี้โหนนะฮะก็จะเป็นคาน นะ ก็คือเราจะต้องออกแบบรถให้มีคาน ถ้าไม่มีคานมันจะไม่มีการรับน้ำหนัก นะประมาณนี้ รถเข็นก็เหมือนกันนะฮะจะต้องมีคาน เห็นไหม ถ้าไม่มีคาน ไม่มีคานกลางอ่ะมันจะไม่มีจุดที่ รับน้ำหนัก ปีกนกก็ต้องมีคานเฟืองท้ายก็ต้องมีคาน อยู่ดีๆคุณไม่มีคานอ่ะ คานรับแรงอ่ะ เออ แล้วคุณจะทำยังไงคุณทำเป็น ทำแบบไหนได้อ่ะ <laughs> มันทำไม่ได้ นะ มันจะต้องมีคานคุณแบกไม้คานคุณจะต้องใช้คานนะฮะ คือการออกแบบรถเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นจากคานก่อนนะฮะ พอมีคานเสร็จปุ๊บเป็นไง อันนี้อันนี้สองล้อนะเฟืองท้าย นะฮะ เนี่ยเฟืองท้าย อันนี้ล้อซ้ายอันนี้ล้อขวา ซ้ายคุณหรือขวาคุณ <laughs> ซ้ายคุณหรือขวาผม นะ คือพอมันมี พอมันมีล้อซ้ายกับล้อขวา นะ มีล้อ A กับล้อ B นะฮะ ก็คือล้อ A กับล้อ B เนี่ยมันยึดตายนะฮะ มันยึดตายล็อกแน่นเลย แล้วมันจะกระตะกุยไปข้างหน้าพร้อมกัน นึกออกนะฮะ เออ เนี่ย ก็คือมันจะกุย คือล้อหลังคู่เนี่ย คู่ล้อหลังมันจะตะกุยไปพร้อมกัน เนี่ย ตะกุยไปพร้อมกัน แต่ถ้าเวลาเลี้ยวคุณต้องมี ดิฟฟาเรนชั่น นะฮะ พอ ดิฟฟาเรนชั่น เกิดเป็นไงแหม จะต้องมีเฟืองท้ายสิ มีเฟืองเดือยหมู มีเฟืองไดบายสี นะ เฟืองเดือยหมูก็ขับมาจากเพลากลาง เออ ถ้ามันไม่มีเฟืองเดือยหมู ไม่มีเฟืองบายสีแบ่งล้อ รถมันจะเลี้ยวไม่ได้ มันขืน เนี่ย ขืนไหมล่ะ จะเลี้ยวยังไงอ่ะ มันไม่มี ดิฟฟาเรนชั่น นะฮะ เหมือนคุณเดิน เดินหน้ากระดานมาเนี่ย คนในสุดนะ จะต้องหยุดชะลอ คุณจะต้องอยู่นอกสุด คุณจะต้องก้าวให้เร็วกว่าคนในสุด เพื่อที่จะเลี้ยว นั่นเขาเรียกว่า ดิฟฟาเรนชั่น นะฮะ ประมาณนี้ อืม ก็คือเวลาออกแบบเนี่ย จะต้องมี ดิฟฟาเรนชั่น มีเฟืองท้าย นะ แหม เป็นนักประดิษฐ์ เป็นนักสร้างนัก ออกแบบรถ นะ ต้อง ต้องเข้าใจโครงสร้างมันนะ เนี่ย อันนี้คือคาน อันนี้จุด A อันนี้จุด B นะฮะ มันย้อนแสงหรือเปล่า อืม คือยังไงมันมีจุด A กับจุด B เนี่ย มันจะต้องมีคานเกิดขึ้น ตรงนี้เฟืองท้ายอยู่ไหนอะ เฟืองท้ายไม่มี คือสเก็ตบอร์ดมันถอยหลังไม่ได้ มันตวัดกลับได้อย่างเดียว เฟืองท้ายไม่มี มีแต่ มีแต่ตลับฟรี เห็นไหม เออ แบ่งล้อ เนี่ย นี่แหละสิทธิบัตรใหม่ เออ แต่รถยนต์น่ะไม่ได้ รถยนต์จะต้องมีเฟืองท้าย เนี่ย เห็นไหม นี่แหละคือรถยนต์ เออ มันต้องมีเฟืองท้าย อืม คือถ้าไม่มีเฟืองท้ายมันไม่มี ดิฟฟาเรนชั่น นะฮะ ประมาณนี้ คือรถ อ่า รถลากจูง รถเทรลเลอร์ รถอ่าดึงพ่วง รถเข็นฟางนะ คือรถพวกนี้จะต้องมี จะต้องมีคานนะ แต่ว่าไม่ใช่ล้อขับเคลื่อนนะ คือเฟืองท้าย ดิฟฟราเรนชั่นเนี่ย คือล้อขับเคลื่อนด้วยนะ เออ คือล้อที่ตะกุยอ่ะ นึกออกไหม คือล้อที่เราใช้ตะกุยอ่ะ เอาเฟืองท้าย เฟืองเดือยหมูขับลงไปเฟืองบายสีแล้วมันตะกุยพาเราวิ่งไป แต่ว่าตัวมันเองจะต้องแบ่งล้อด้วย มี ดิฟฟราเรนชั่น มี ดิฟฟราเรนชั่น ด้วย แต่ถ้าเป็นรถอ่าพ่วง รถอ่าเทรลเลอร์ รถอ่าลากจูงอ่ะนะ เขาเรียกรถอะไรผมเรียกไม่ถูก เวลาเขาลากจูงไอ้เขาไปเข็นฟางใช่ไหม ฟางอัดแท่งอ่ะ หรือไม่ไม่งั้นเขาก็เอารถไถขึ้นรถเทรลเลอร์ รถพ่วงอ่ะ รถพ่วงต่อท้ายรถกระบะ เขาจะต้องมีคานนะ คือทุกอย่างมันจะต้องเกิดขึ้นจากคานมีแหนบนะให้ตัวได้ แต่เขาไม่จำเป็นที่จะต้องมีเฟืองท้าย ไม่ต้องมี ดิฟฟราเรนชั่น เพราะว่ามันลากนะ แต่ว่าล้อเนี่ยฟรีนะ เออ ไม่ใช่ล้อตายนะ คือ คือดุมล้อเนี่ยเป็นเพลาลอย เป็นเพลาฟรีนะ เป็นลูกปืนฟรีนะ <laughs> ถ้าเป็นลูกปืนแบบล็อกเหมือนไอ้จักรยานสามล้อถีบอ่ะ ไม่ได้นะ พลิกนะ คุณไปทำยังไง คุณไปเอาล้อล็อกกันอ่ะ แล้วคุณให้เพลาเพลาหมุนอ่ะ เออ ล้อมันล็อกกันอ่ะ แล้วตัวตัวลูกปืนมาจับตรงเนี้ย แล้วล้อมันติดกันอ่ะ แล้วคุณเอาลูกปืนเป็นตัวหมุน คือล้อมันไม่ให้ตัวนะ คุณออกแบบผิดนะ เขาเรียกช่างกระหลัวเลยนะ <laughs> นะ เออ ประมาณนั้น อย่ามั่วนะฮะ <laughs> มั่วไม่ได้ เออ ถ้าไปหาเฟืองท้ายมาก็หนัก เพราะมันเป็นรถเทรลเลอร์ รถลากจูง เออ ถ้าคุณออกแบบผิดก็ซวยไปนะฮะ คือเฟืองหน้าก็ต้องมีนะ ขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ย รถเก๋งอ่ะ เออ แอคคอร์ดอะไรพวกเนี้ย เกียร์ออโต้ขับเคลื่อนล้อหน้าก็ต้องมีเฟืองหน้าด้วยนะ มี ดิฟเฟอเรนชั่น นะ แบ่งล้อ มีเฟืองเบือย มีแบ่งล้อแหละ แต่ไอ้เฟืองบายสีเดือยหมูเขาอาจจะออกแบบเป็นอีกอย่างหนึ่งนะ แต่มันจะต้องมี ดิฟเฟอเรนชั่น แบ่งล้อหน้า เพราะมันขับเคลื่อนล้อหน้า มันก็ต้องเหมือนเฟืองท้าย มันจะต้องมีแบ่งล้อนะ มี ดิฟเฟอเรนชั่น เออ เหมือนกันนะ อันนี้เรื่องของคานนะ เรื่องของชุดหน้า จะต้องเลี้ยวได้นะ เออ จะต้องเลี้ยว นะ อันนี้เขาเรียกเลี้ยวแบบรถยนต์ มีมุม camber มีมุม มี camber มีมุม toe in toe out นะ มี camber อันนี้เขาเรียกเลี้ยวแบบรถยนต์ นะ มี camber มีมุม toe in toe out ถ้าเป็นเลี้ยวแบบซาเล้ง ซาเล้งเขาเรียกว่าเลี้ยวแบบ ยังไงดีอ่ะ คือซาเล้งอ่ะมันจะเลี้ยวแบบมันไม่ใช่เลี้ยวแบบล้อแบบนี้นะ เนี่ย มันเลี้ยวแบบนี้ซาเล้งอ่ะ เนี่ย อันเนี้ยคือซาเล้งซาเล้งเลี้ยวแบบนี้ อ่า คือความต่างของมันก็ต่างเลยนะเลี้ยวแบบซาเล้งก็คือเลี้ยวหักกลางลำ เหมือนรถตักอ่ะ เหมือนรถตักอ่ารถตักรถเกรดเดอร์รถตักข้าวในโรงสีข้าวอ่ะ รถตักทรายในโรง ในโรงอ่า ขนส่งทรายอ่ะ รถตักก็เลี้ยวแบบ แบบรถซาเล้งนะ เออรถตักไฮดรอลิกอ่ะ นะเป็นไฮดรอลิกอ่ะรถตักไฮดรอลิกอ่ะ เลี้ยวแบบหักกลางลำนะเลี้ยวแบบซาเล้งไม่ได้เลี้ยวแบบรถยนต์มี camber มีมุม toe in toe out นะ คือการเลี้ยวก็อีกอย่างหนึ่งนะเออ แล้วก็คาน นะ คานล้อหน้า เออประมาณนี้ จะต้องมีนะฮะเวลาเราออกแบบคือน้ำหนักคนมันน้ำหนักรถ น้ำหนักบรรทุกเข็น นะจะต้องมี พอมีน้ำหนักบรรทุกจะต้องมีโครงสร้างมี structure มีโครงถัก แหมมีโครงถัก structure ซะด้วย <laughs> นี่แหละเวลารับแรงกระพือแรงกระเพื่อมแรง คือตกหลุมปุ๊บเนี่ยกระเพื่อมปั๊บตัวโครงถัก structure นี่แหละมันจะรับแรง นะประมาณนั้น วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะความรู้ดีๆในการออกแบบรถยนต์ออกแบบยานพาหนะนะฮะก็ศึกษาไปเรื่อยๆนะฮะผมก็พยายามที่จะจัดสรรข้อมูล นะฮะเอามาอธิบาย ทำให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจไปตามพร้อมๆกันนะ คุณอยู่แต่ในกระดาษนะ เห็น A กับ B ทีไรเบื่อทุกทีเลยไม่ get อ่ะ <laughs> มาเจอท่านอธิบายนี่อธิบายจน get นะฮะไม่ต้องห่วง อธิบายทีนี่รู้ตื้นลึกหนาบางเลยนะฮะ วันนี้จบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจก็กดไลค์นะฮะอย่าลืมกดแชร์นะฮะ อย่าลืมกดติดตามนะฮะวันนี้สวัสดีครับ